เปิดบ้าน ฮาย อาภาพร ถูกกีดกัน เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงจนกลายเป็นระดับตัวแม่ไปแล้วสำหรับ ฮาย อาภาพร นครสวรรค์ ที่ทุ่มเททำงานเก็บตังมาโดยตลอด ก่อนจะต่อยอดทำกิจการหลากหลาย จนตอนนี้สามารถสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับตนเองและครอบครัวได้ แววมาว่าราคาสูงลิบเกือบร้อยล้าน และเพิ่งทำบุญบ้านใหม่ไปเมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮาย อาภาพรเปิดใจผ่านรายการดัง ถึงบ้านหลังใหม่หลังนี้ที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ออกแบบตกแต่งเองตามความชอบ สวยอลังการอย่างมาก พร้อมเผยปมในใจตอนเด็ก สู่การตกแต่งบ้านที่มีโคมไฟแชงเดอเลียกว่า สิบ จุด เพิ่มความสวยหรูให้บ้าน หลังจากทุ่มทุนสร้างมาหลายปีในที่สุดบ้านหลังใหม่สุดอลังการก็เสร็จสมบูรณ์ ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปหมาดๆ งานนี้เจ้าตัวได้เผยโฉมแต่ละส่วนของบ้าน ออกทางผ่านโซเชียล เห็นแค่บางส่วนก็ยังรู้เลยว่าหรูหราใหญ่โตสมความตั้งใจ และอีกคนที่ตื่นเต้นไม่แพ้เจ้าของบ้านอย่างฮายก็คือคุณแม่สุดที่รัก ที่ตอนนี้ได้เข้ามาที่บ้านพร้อมกับมีโมเมนต์น่าเอ็นดูมาฝาก โดยล่าสุดฮายได้โพสต์เผยคลิปคุณแม่ขณะเดินสำรวจบ้านหลังใหม่ แต่ด้วยความใหญ่โตแบบสุดๆ เลยทำให้คุณแม่แอบบ่นออกมาเบาๆว่า โอ้โห มาไม่ถูกหรอก ไม่เอาละ ไม่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวหาทางกลับไม่ได้ ซึ่งฮายได้แคปชั่นว่า นางบอก กูกลับบ้านกูแล้ว ต่อไปไม่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวหาทางกลับไม่ถูก ทำอยู่ก็เดินทางไกล รักแม่ งานนี้เพื่อนๆในวงการและแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ ชมความน่ารักของคุณแม่กันรัวๆเลยล่ะค่ะ